การหนีมรกแบบง่ายๆนะเป็นหนึ่งใช้วิธีบูชาพระเป็นประจำการบูชาพระการสวดมนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสวดมนต์ก็ไม่มีความจำเป็นต้องสวดมากแต่ว่าอะไรไม่ได้มากว่าไอ้ที่พิโสแบบเดียว,วก็พอ,อว,พนพนพว่าพระโมทัดสารพุทธรธมนาสัครั้งสวดี่พิโสบเดียวก็พอหลังจากนั้นถ้ามีเวลาติดต่อกันเลย นั่งภาวนาว่าพุโทโธทุกสองสามนาทีเท่านี้พอแล้วถ้าทำอย่างนี้ทุกวันตามเวลากำหนดเวลาไว้ว่าเวลาไหนเป็นเวลาที่เราว่างเราควรจะมีการบูชาพระให้ทำประจำเวลาแล้วทำไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าต่อไปในวันหน้าถ้าถึงเวลานั้นถ้าไม่ได้บูชาพระใจไม่สบายอย่างนี้ถือบัญชาในพุทธ,ธามุติธรรมนามิสังฆ